ทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ ของร้านมันดีจ้าอุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก อุ้ยกระปุกเนี่ยเยอะมากแซลมอนกับสาหร่าย ว้าว ก็ห่อไปเลยสิคะ อันนี้เหมือนอยู่เกาหลีเลยอ่ะ เนื้อเข้มข้นมากร้านนี้ ได้แรงออกพี่เบาเฮ้อได้แรงออกตึ๊ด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 
อย่ามันนักเลยไอ้ไข่นุ้ยฉันมีใจให้แค่ฮิตหุย เธอก็เป็นแค่ใบหมามุยเท่านั้นเอง
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีนูรีรีนูรีข้างหน้าหนูรีตอนนี้นะคะ เหมือนเป็นมหกรรมลูกกวาดหลากสีนะคะเมื่อเป็นปุกหลูอมลายลายซี่หลากลายซี่นะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมารีวิวทะเลดองเกาหลีนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านดังมากเอมมี่ก็รีวิวไปแล้วน้องโบก็รีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าหนูรียังไม่เคยรีวิวเลย แล้วก็เขาบอกว่าเด็ดจริงหนูรีทั้งที่ก็ต้องลองไหมคะก็ต้องลองให้ FC ดูนะคะว่าร้านเนี้ยมันเด็ดจริงขนาดไหนสู้กับร้านอื่นที่เคยกินได้ดีแค่ไหนนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือแต่ละอย่างแต่ละเมนูเนี่ยก็จะเป็นสีสีมาเลยทุกคนชื่อร้านนี้เลยนะคะ ร้านมันดีนะคะ เป็นทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีเนี่ยหลากหลายชนิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่อันนี้เป็นปูดองนะคะ ปูไข่ดองเกาหลีนะคะจะเป็นฝาสีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เลยจ้าฝาสีเหลืองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมึกดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ จะเป็นฝาสีเหลือง ต่อไปฝาสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยทุกคนเอ็นหอยจอบดองทุกคนครั้งแรกในชีวิตเลยจะได้กินเอ็นหอยจอบดองนะคะ ไม่เคยกินเลยเคยกินแต่โฮตาเตะนะคะดอง ต่อไปอันนี้นะคะ ฝาสีน้ำตาลก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ แล้วก็อันนี้ฝาสีส้มเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำดองแบบแปลกขึ้นมาหน่อยนะคะจะเป็นปลาหมึกเป็นหมึกยำซอสเผ็ดเป็นแบบสไตล์เกาหลีนะคะ ก็จะมากับเครื่องเคียงอันนี้เป็นพวกที่ไว้สำหรับโรยในน้ำดองต่างๆนะคะ พวกพริกกระเทียมต่างๆโรยน้ำดองแล้วก็มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนคะแล้วก็นี่ร้านนี้เขาจะมีนี่ด้วยทุกคนซอสหมักดองอาหารทะเล คือเอาไปหมักไปดองอาหารทะเลเลยก็ได้ คือแค่ใส่ซอสนี้ไปนะคะ ของร้านก็เลยนะคะ ร้านมันดีนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าหนูรีจะมาหมักให้ดูกันนะคะ ว่ารสชาติน้ำซอสเป็นยังไง แล้วก็เขาจะมีหมึกด้วยเป็นหมึกซาซิมินะคะ อย่างนี้นะคะ ร้านก็จะมีหมึกซาซิมิด้วย แล้วก็มีมันปูอ่องนะเขาเรียกมันปูอ่องอย่างนี้นะคะด้วยนะคะเขาก็จะมาคู่กับสาหร่ายนะคะ แล้วก็ข้าวสวยต่างๆนะคะ แล้วก็ผักนอกนี่เอามาเองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูทีละปุกเลยนะคะว่าใน1ปุกเนี่ยได้ปริมาณเท่าไหร่ได้เยอะแค่ไหนนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยกระปุกละ 290 บาทเท่านั้นทุกคน แล้วก็ตอนนี้ที่หนูรีซื้อมานะคะเขาจะค่ายเป็นโปรโมชั่นเลยนะคะ ซื้อ 5 กระปุกครักได้สีอะไรก็ได้ แถมฟรีอีก 1 กระปุกนะคะ แล้วก็ได้สาหร่ายด้วย 3ห่อน้ำจิ้ม 3 สาหร่าย 3 แล้วก็ชุดดองนะคะ มีถั่วงาด้วยมีงาด้วยนะคะ ได้ไป 6 อย่างเลยนะคะ ก็ ถือว่าคุ้มนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารสชาติเนี่ยมันจะถูกใจหนูหรี่มากได้กว่าถูกใจหนูหรี่ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายคนเอมมี่บอกว่าดีเด็ดมากเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ารสปะหนูหรี่เอมมี่จะเหมือนกันไหมนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งตุ้งติ้งให้หนูหรี่ด้วยนะคะมาเรามาเริ่มเทจากนี่ก่อนเลยค่ะเป็นปูดองนี่อ่ะกระปุกก็จะซีลมาอย่างดีนะคะตามมาตรฐาน ดมก่อน น้ำดองหอมมากเลยอ่ะหอมหอมหวานหวานทุกคนอ่ะลง ปูไข่ดองค่ะ นี่กระปุกได้ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ใส่เครื่องดองไปเลยจ้านี่อุ้ยมันอยู่เกาหลีเลยทุกคนโรยงา นี่มาค่ะต่อไปเป็นกุ้งค่ะครูทุกคนน้ำดองเขาหอมมากอ่ะปุ๊กนึงคือว่าได้เยอะนะใครอยากสั่งนะคะ Facebook ทุกอย่างเขาบอกมาใช่ไหม Facebook มันดีนะคะ IG มันดีเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้นะคะ โอ้ยกุ้ง นี่กระปุกหนึ่งก็อุ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก อุ้ยกระปุกเนี่ยเยอะมากแล้วเราก็โรยไปค่ะพริกกระเทียม โอ้ยน่ากินมาเลยต่อไปค่ะทุกคนค่ะเป็น หมึกดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะมันดี โอ้ยจะเป็นหมึกแบบเส้นเล็กๆนะคะน่ากินมากเลยอ่ะกินกับข้าวอ่ะทุกคนน่าอร่อยอ่ะเอ็นหอยจอบดองมาดูมันเป็นยังไงทุกคนไม่เคยกินมาก่อนเลย อุ้ยน้ำดองเขาจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยนะคะเหมือนเขาใส่ผิวมะนาวหรืออะไรสักอย่างเหมือนส้มเลยด้วยนะคะนี่เนี่ยจริงๆด้วยมีมะนาวด้วยอ๋อเอ็นหอยจอบดองก็จะหน้าตาประมาณนี้แซลมอนดองมาดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวนี้ร้านทะเลดองแบบนี้มีเยอะนะทุกคนนะมีหลายร้านแต่ว่าต้องรีวิวกันให้ทุกคนดูแหละว่าร้านไหนเป็นยังไงอุ้ยชิ้นใหญ่มากแล้วก็สีก็คือแบบซึมไปกับน้ำดองทุกคนนะเขาจะเป็นการดองซีอิ๊วเกาหลีจริงๆเลยแบบเกาหลีเลยทุกคนเพราะว่าสีน้ำดองเขาจะมีความเข้มข้นมากหมึกยำซอสเผ็ด โอ้ เหมือนเรากินหมูย่างเกาหลีทุกคนกลิ่นแบบน้ำย่างเกาหลีอ่ะ อุ้ยนี่กินกับผักเนาะอุ้ยน่ากินมาก มากันทุกคนนี่เลยค่ะทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะของร้านมันดีจ้าบอกเลยว่าเทใส่จานแล้วน่ากินมากๆทุกคนแล้วก็ความพิเศษแล้วก็ความแตกต่างจากร้านอื่นที่รุยเห็นนะของร้านนี้นะคือตัวน้ำดองของเขาทุกคนซอสดองของเขาจะมีความเข้มข้นสีเข้มข้นแล้วก็หอมเตะจมูกมากแล้วก็มันซึมเข้าไปในเนื้อดูดิมันเคลือบเลยทุกคนคะมันเคลือบแล้วก็เขาให้แบบเครื่องเคียงมาเยอะมากๆเลยนะคะนี่แล้วก็น้ำซอสดองของเขาทุกคนซอสหมักดองเนี่ยมีอย.พร้อมนะคะสามารถดองไอ้นี่ได้ด้วยทุกคนดองไข่ได้ด้วยทำไข่ดองได้ด้วยทุกคนนะเพียงขวดนี้ขวดเดียวทุกคน290 บาทเช่นเดียวกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่าค่ะว่าจะอวยได้ขนาดไหนว่าเราจะอวยได้ไหมนะคะว่ามันจะร่อยไหมนะคะมาแต่หลายคนบอกว่าร่อยก็ต้องร่อยสิมาลองดูเริ่มจากแรกก่อนกุ้งคือตัวเติบนะใช้คำว่าตัวเติบได้เลยนะคะกุ้งเดี๋ยวเขาใส่ข้าวก่อนกินสดๆก่อนกินสดๆแบบไม่ต้องน้ำดองหรืออะไรเลยก่อนนะ หวานหวานเค็มๆสิ่งที่แบบพิเศษมากๆเลยมันหอมงามากทุกคนเพราะพองามันเพิ่งโรยแล้วน้ำซอสคือแบบหวานๆเค็มๆแบบกินกับสาหร่ายต้องร้อย กุ้งคือกรึบมาสู้ร้านอื่นได้อะใช้คำว่าสู้ร้านอื่นได้เทียบเท่ากับร้านดังๆใหญ่ๆได้หมดเลยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยน้ำดองของเขาคือเข้มข้นใช้คำว่าเข้มข้นทุกคนยิ่งถ้าเกิดว่ากินกับข้าวกินกับซีฟู้ดเนี่ยน่าจะแซ่บมาลองดู มีกระเทียมด้วยชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ก่อนใครที่แบบว่าสนใจหรือว่าตามหาร้านทะเลดองแบบหลากหลายร้านแล้วก็อยากลองหลายๆร้านเหมือนหนูหรี่นะเป็นอีกร้านที่แนะนำเลย ซีฟู้ดอร่อยมาก มันผสมผสานกันดีมากเลยอะได้แรงคอแซลมอนมั่งทุกคนแซลมอนกับสาหร่าย ว้าวก็ห่อไปเลยสิคะ แซลมอนกับกุ้งน้ำดองเหมือนกันแผ่นใหญ่แต่ชิ้นจะแบบไม่หนาเกินคำหนาพอดี เข้าปากเลยสิคะ เดี๋ยวไอ้ทุกคนจะกินด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะใครสนใจสั่งได้นะคะน่าจะสั่งทาง LINE MAN และโรบินฮูดได้ด้วยนะเมื่อกี้อ่านในเพจเขาผ่านๆมาหรือว่าในเพจเขาแหละเข้าไปในเพจหรือว่า LINE แอดเขาแหละมันดี จะบอกเลยว่าน้ำเนี้ยคลุกข้าวกินร้อยน้ำดองซีอิ๊วเขาอะกระปุกหนึ่งกินคนหนึ่งสำหรับหนูหรี่นะก็พอดีนะแต่จิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก ทุกคนคือหนูหรี่อ่ะก่อนถ่ายอ่ะป่วยๆอยู่เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาแต่พอได้กินรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋า <laughs> ของแซ่บๆลงคอรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเลยนะคะมาดูปูดองมั้งปูไข่ไข่เป็นไข่ ก็จุ่มซีฟู้ดไปเลยสิคะ จุ่มจุ่มหรือจุ่ม
จิ้ม
ปูสดมากไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยทุกคนแล้วก็เนื้อแน่นมาก รู้สึกว่าน้ำดองปูอ่ะจะแตกต่างจากน้ำดองกุ้งแล้วก็แซลมอนนะรู้สึกว่าเข้มข้นเข้าไปอีกสีก็คือแบบเห็นชัดเลยแตกต่างกันน้ำจะดำกว่าเนี่ยมาทีนี้ไอ้นี่เป็นเอ็นหอยจอบดองอันนี้รู้เลยว่าน้ำดองจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่านางใส่นี่มาเห็นไหมมะนาวหรือเลมอนมันจะต้องมีความเปรี้ยวๆสดชื่นสดชื่นมา น้ำดองแปลกจริงน้ำดองต่างจากอย่างอื่นเพราะว่าไม่กลิ่นส้มนาวเข้ามาไม่แน่ใจว่าส้มนาวหรือส้มอะไรนะส้มยูสุหรือส้มอะไรไม่รู้นะแต่มันเป็นส้มๆอ่ะแบบผิวส้มทุกคนกลิ่นแบบผิวส้มกลิ่นความเปรี้ยวๆ fresh อ่ะเพิ่งเคยกินกรุบมากเลยอ่ะบอกเลยว่าเชี่ยเป็นอีกร้านนึงนะคะที่ทำทะเลดองในแบบว่าถึงรสถึงชาติถึงความเป็นเกาหลีแล้วก็แบบหลากหลายน้ำดองหลากหลายเนื้อสัตว์หลากหลาย แล้วราคาคือแบบกำลังดีอ่ะราคาแบบกำลังน่ารักอ่ะ290ซื้อ5แถม1คละได้ต่อไปทุกคนมาลองนี่บ้างหมึกอุ้ยน่ากินมะหมึกน่ากินมะหมึกน่ากินจริงๆเลย ซาลายมากินแบบยังไม่ต้องราดน้ำจิ้มอะไรทั้งนั้น หมึกอาจจะมีความหวานหวานกว่าอย่างอื่นตอนแรกว่ากุ้งหวานแล้วนะหมึกหวานกว่ากรึบกรึบยวบยวบคือกินเล่นก็ได้ทุกคนแต่ว่าโดยส่วนตัวหนูดีนะชอบกินแบบแซ่บๆก็คือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นคนชอบกินอาหารทะเลเรากินแบบแซ่บๆของดองของอะไรกินแบบแซ่บๆตอนที่ไปเกาหลียังเสียดายเลยไม่ได้พกน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยแล้วไปกินร้านอาหารเกาหลีแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยที่เกาหลีแบบนี้เลยรสชาติแบบนี้เลยซึ่งร้านนี้โอเคเลยที่เขาแบบว่าเขาแถมน้ำจิ้มให้ด้วยเพราะว่าคนไทยอ่ะคาดไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดอะคนไทยอ่ะไปเราไปต่างชาติไปต่างประเทศอ่ะ แล้วก็ปุกหนึ่งเขาให้เยอะนะทุกคนไม่ใช่ว่าให้น้อยนะแต่ว่าถ้าไม่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะบอกตรงๆคือว่าอาจจะแบบติดเค็มได้แบบกินเยอะๆเวลามันสะสมในคอในลิ้นอ่ะมันจะเค็มต้องกินกับซีฟู้ดกินกับข้าวอะไรนี่โคตรร่อยเลยอันนี้อะไรเอ่ยหมึกยำซอสเผ็ดดูซิว่าจะเผ็ดแค่ไหนมาอันนี้เหมือนอยู่เกาหลีเลยอ่ะ ร้านมันดีนะคะทุกคน เขามีหลากหลายเนี่ยมีเมนูอย่างนี้ก็มีจัดส่งทั่วประเทศหรือเปล่าไม่รู้ทั่วประเทศไม่น่าไปท่ามร้านเขาเองนะเพราะหลายคนก็อยากดูรีวิวหลายๆร้านไงเห็นหนูหรี่ทำแบบทะเลดองหลายๆร้านทุกคนก็อยากให้รีวิวหลายๆร้านเพื่อเทียบกันว่าว่าแบบจะตัดสินใจซื้อร้านไหนร้านนี้บอกเลยว่าแนะนำ ซอสมีความหวานๆเผ็ดๆเผ็ดเลยข้าวปลาปุ๊บว่านก่อนพอไปรักผักเผ็ดแล้วเผ็ดเลยซอสเผ็ด feel แบบมาม่าเกาหลีทุกคน หมึกก็คือกรุบเหมือนหมึกนี้เลยได้แรงออกพี่เบาเฮ้อได้แรงออกตึ๊ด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  เนื้อเข้มข้นมากร้านนี้ แซลมอนละมุนมากเนื้อมันจะนุ่มเนื้อมันนิ่มมากเลยอะเพราะฉะนั้นทุกคนเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะใช้น้ำซอสตัวนี้นะซอสหมักดองอาหารเกาหลีนะมาดองของกินกันดองไข่ดองน้ำปลาทำอะไรกินกันนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้ลองด้วยว่าซอสเขาแบบรสชาติเป็นยังไงนะคะวันนี้โดยรวมนะคะอาหารทะเลดองของเขาอะคือสดมากๆเลยกินเข้าไปไม่มีกลิ่นตุกลิ่นคาวกลิ่นอะไรเลยแล้วก็กรุบละมุนโดยเฉพาะแซลมอนน่ะมันนุ่มเนื้อมันนุ่มทุกคนแล้วน้ำดองของเขานะคะก็คือว่าแตกต่างไปเลยนะคะตามเมนูต่างๆแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมากก็คือโอเคเลยทุกคนถือว่าเชียร์นะอยากให้ลองไปสั่งกันดูแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นก็คือดีด้วยซื้อ5แถม1เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปที่ Facebook มันดีนะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ละกัน Facebook Line แอดต่างๆของร้านคือครบทุกอย่างคือที่ร้านมีหมดเลยนะคะแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยนะแซลมอนนี่ชอบลงเนื้อแซลมอนคือแบบมันละมุนจริงๆแล้วกุ้งคือตัวย่อยด้วยแล้วก็มันซึมน้ำดองดีมาอะแล้วก็ที่แบบว่ากินแล้วแบบว่าแปลกดีแล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนก็คือเอ็นหอยมันกรึบมันนุ่มมันหอมมันเลยนะโอ้น้ำดองเขาหอมจริงทุกคนซอสเผ็ดนี่ก็คือแบบเข้มข้นมากกินกับข้าวคลุกข้าวนี่น้ำดองเนี่ยคลุกข้าวอร่อยเลยทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินต่อนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งหนูหรี่ด้วยค่ะสำหรับร้านนี้หนูหรี่ก็เชียร์นะคะใครอยากสั่งตามก็ไปสั่งตามเลยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะคลิปหน้าให้หนูหรี่มาทำรีวิวร้านไหนหรือว่าใครมีร้านทะเลดองร้านไหนที่แบบว่าแนะนำคอมเมนต์มาบอกได้นะคะเดี๋ยวหรี่จะลองรีวิวทุกคนดูว่าเป็นยังไงนะคะแล้วคลิปนี้ก็ไปก่อนเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ รีนูรีนูรีนูรี
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์